กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการ The Team ปรับโหมดโจทย์ชีวิตทางช่อง เก้าสิบเจ็ด Best Channel ครับ และในช่วงสุดท้ายนี้เรา อยู่กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านผู้ที่ผ่านการอบรม ในคอร์สพลัง แห่งการสื่อสารของอาจารย์เอกนะครับ ขอเชิญพบกับคุณนันพัฒน์นันวิพัฒน์และคุณอมราเทียนประภาสครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครั
ค่ะ
บ ครับ ตอนนี้นะครับทั้งสองท่านอยู่ในรายการของเราแล้วนะครับ อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมว่าเราอยากจะมารู้จริงๆว่าประสิทธิภาพมหัศจรรย์นะของพลังคำพูดที่เกิดขึ้นกับมนุษย์เราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ตอนนี้แต่ละท่านทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้ดิฉันเป็นบรรณารักษ์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก
ครับ ครับ
วิทยาเขตจักรพงศ์ภูวนาถค่ะ
ครับผมแล้วก็ท่านอาจารย์อมราครับ
นี่เป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะ
เป็นพยาบาลวิชาชีพนะครับ
อิสระค่ะ
เป็นยังไงมายังไงครับถึงมาได้เรียนในพลังของการสื่อสารกับอาจารย์เอกได้ครับ
คือเกิดจากที่เมื่อก่อนนะคะคือเป็นคนที่คิดลบเอาแต่ใจตัวเองคาดหวังสูงแล้วก็เก็บกดจำจดอะค่ะ
ครับ อืม ครับ
ก็เลยคิดว่าเราควรจะมีวิธีการสักวิธีการหนึ่งในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ทำให้ผู้คนนะคะเขารักเรามากขึ้น
คือเป็นคนค่อนข้างเครียดในการใช้ชีวิต
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงครับ คือมาเจออะไรปิ๊งเลยทำไมอยากมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
คืออยากจะเปลี่ยนวิธีการสื่อสารนะคะว่าทำยังไงถึงจะเราถึงจะมี
ครับ
มีเพื่อนมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตอะค่ะ
ครับผม ส่วนท่านอาจารย์อมราครับ
ค่ะ อ่านเจอนะคะในหนังสือ
อ่านเจอในหนังสือว่าอะไรครับ
ค่ะ ว่ามีการสอนเรื่องพลังคำพูด การใช้ในทางที่เป็นพลังบวก
ครับผม
และมีพลังด้วย ก็เลยเข้ามาเรียนนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็พอดีทำงานด้านเกี่ยวกับการบริการด้านพยาบาล
ครับ
ครับ
ก็เลยคิดว่ามีประโยชน์กับชีวิตอาชีพนี้ด้วยค่ะ
อือหือ คือทาง พี่โบ ขอเรียกว่าพี่โบแล้วกัน
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
มีความรู้สึกเครียดหรือวิตกกังวลต่างๆ อยากจะมาเปลี่ยนตัวเอง ส่วน
ใช่ค่ะ
พี่ตุ้มนะครับ ก็คือ ปกติคือไม่ได้เครียดอะไรอยู่แล้ว แต่อยากจะเอาไปพัฒนาให้มากขึ้น
ต่อไปค่ะ
นะครับ ทีนี้มาเรียนแล้ว
คราวนี้ผมอยากจะทราบว่าแล้วอะไรที่เป็นจุดที่ทำให้เราตัดสินใจ
ครับ
ที่ฉันจะลงเรียนเนี่ยฉันจะเอาละตัดสินใจละ จะลงเรียนคอร์สนี้ให้ได้เลย พี่โบครับ
ค่ะเพราะว่าเราเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ให้เป็นคนที่ดีขึ้นยอดเยี่ยมขึ้นแล้วก็อยากจะเปลี่ยนออกวิธีการสื่อสารเรายังบกพร่องตรงไหนเรายังต้องพัฒนาตรงจุดไหนบ้างก็คือก็เลยตัดสินใจเรียนกับอาจารย์เอกค่ะ
อ๋อก็คือเรามีความรู้สึกที่ว่าเกิดจากความรู้สึกที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะเรารู้สึกว่าฉันเนี่ยมีความบกพร่องต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะต้องเปลี่ยนแปลงก็เลยตัดสินใจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เลือกลงเรียนกับคอร์สอาจารย์เอกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับแล้ว
ของพี่เหรอคะ
อาจารย์ ครับผม
พี่เห็นแล้วพี่ชอบพี่อยากเรียนเลย
ชอบเลยชอบเพราะอะไรครับ <chuckles> อืม
ค่ะ เพราะว่าเป็นพลังอะค่ะรู้สึกพออ่านแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างทำให้มีการพัฒนาขึ้น
ครับ
นะคะ แล้วก็ให้ตัวเราแล้วกับสิ่งที่เราทำงานหรือว่ากับทุกคนได้
ครับ ทีนี้ไม่อยากรู้เลยคำถามเด็ดเลยครับ คือเรียนแล้วมันเป็นยังไง มันมหัศจรรย์ยังไง แล้วมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
อ่าใช่
ครับผม
อ๋อเพิ่มให้เรารู้เลยนะคะว่าพอเรียนแล้วเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนความคิด เราคิดธรรมดาเนี่ยเราไม่รู้ว่าลบขนาดไหน
ครับ
แต่พอมาเรียนแล้วโอ้โหก็เยอะเหมือนกันทำให้เรามีการปรับแล้วก็มีการเปลี่ยน
คือ มีคำพูดลบเยอะ
ใช่อยู่ในตัวเองที่เราใช้
เช่นอะไรครับ เช่นตอนนั้น
เช่นเราพร่ำบ่นบางทีว่ารถติด
อา
สมมติว่าออกข้างนอกนะคะ
นี่ก็ลบเหรอครับ รถติด
รถติดใช่ค่ะแบบว่าเราก็ไม่พอใจละ
อา
เราก็เออเราต้องคาดหวัง พอเราเรียนเราก็ไม่คาดหวังทางสะดวกอะไรเราก็เป็นเปิดทางให้เราภา
ทางสะดวกแล้วอย่างน้อย
ค่ะ
ๆ ก็ได้อยู่ในห้องแอร์เย็น ๆ ในรถ
อ่านึกมโนภาพได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ มีอะไรอีกไหมครับ?
แล้วก็ในการทำงานทำให้เราพูดกับผู้คนหรือว่าที่เราเจอนะคะ หรือว่าประชาชนต่างๆเนี่ยทำให้เขาได้รับคำพูดดีๆไปแล้วเขาสบายใจ
ครับ
แค่พูดด้วยเขาก็ดีขึ้น
อืม
ค่ะแค่พูดด้วยก็อาการอะไรต่างๆเนี่ยรู้สึกเท่าที่รับทราบมาเนี่ยเขาหายเลยบางทีไม่ต้องใช้อะไรเนี่ยพูดด้วยเขาผ่อนคลาย
ครับ
แล้วก็มีพลังกลับไปด้วยค่ะ
ครับ ของทางพี่โบบ้าง ตอนนั้นมีคำพูดลบ
ค่ะ
ๆ อะไรบ้างที่แบบเด็ด ๆ เลยครับ
เยอะมากค่อนข้างไปในทาง
เยอะเช่นเช่นก็ได้ครับเช่น อาจจะไม่หมดนะครับ วันนี้อาจจะนั่งฟัง <laughs> เดี๋ยวพลังคำพูดลบ ๆ จะออกไป เอาคร่าว ๆ ยกตัวอย่างครับ
ก็จะเป็นไปในทางของคำหยาบเนาะ
คำหยาบเลย
ค่อนข้างหยาบเลยแล้วก็ส่วนส่วนใหญ่จะพูดกับตัวเองอะหยาบค่อนข้างเยอะ
คือพูดกับตัวเอง
หยาบค่ะ
คืออาจารย์อย่างที่บอกว่าข้างต้น คือทั้งพูดกับคนอื่น พูดกับตัวเองนี่เป็นพลังหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วแต่ว่าพลังลบพลังบวก นี่ก็เป็นคำหยาบพูดกับตัวเอง
ค่ะพูดกับตัวเองแล้วบางทีใส่อารมณ์โมโหเข้าไปด้วย
ใส่อารมณ์เข้าไปอีกใน
ใช่ค่ะ
คือพูดกับตัวเองนี่ออกเสียงไหมครับ?
ไม่ไม่ออกค่ะไม่ออก
ไม่ออกเสียงแต่ใส่อารมณ์ลงไป เป็นอะไรที่
พูดในใจเหรอครับ
ค่อน
พูดในใจใช่ค่ะ
คือพูดในใจ
อา
พูดในใจ
ฉัน
คุย
เออ
แย่
ทำไมไป
คุย
มากเลยอะไรอย่างนี้
อย่างนี้เนี่ย
อะฮะ
ทำไมไปอย่างนี้เนี่ยเอาเอาแนวตำหนิตัวเอง
อา
แล้วก็แล้วก็ไม่ไม่ไม่คิดที่ว่าจะไปข้างหน้า
ครับ
จมกับมันตลอด
ครับ ทีนี้ก็มาเปลี่ยนแปลงยังไงครับ
ค่ะ
พอมาเรียนแล้ว
เอ่อ พลังคำพูดวิชาเนี้ยค่ะทำให้ทำให้เราเปลี่ยนโดยที่ว่าเราเปลี่ยนคำถามทำให้เรามุ่งไปข้างหน้าได้ทำให้เราไปต่อได้
ครับ ไปต่อยังไงแบบ
ค่ะ
อย่าง อย่าง อย่างเช่น คือ
แทนที่เราจะถามว่าทำไมเราก็เปลี่ยนเป็นเอ่อเพราะอะไรสาเหตุใดทำอย่างไร
อืม อ๋อ คือเอาง่าย ๆ คือในขณะที่เราเจอปัญหาเราจะชอบ ทำไม ทำไมวันนี้เป็นอย่างงั้น ทำไม เอ่อ เงินไม่เข้าเลย ทำไมไม่ฟังเลย ทำไมไม่ชอบทำงานเลย
ใช่
ทำไมอ้วนจังเลย อะไรเงี้ย พอพูดคำถามนี้ใช่ไหม
นี่โดนโดนหลายคนเลย
ขอโทษนะ
โดนหลายคนเนอะ
ทำไมเหล่านี้นะครับ ก็คือเรารู้สึกว่าแค่เป็นการตั้งคำถาม แต่ไม่ได้หาทางออก
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นการจมอยู่กับมัน
อ่า
ทำไมเนี่ยมันทำให้เราจมอยู่กับมัน ให้ให้ทำให้เราจมกับการที่เป็นคำที่เป็นลบ ทำให้เรารู้สึกว่าเราไปต่อไม่ได้
อืม
ฉันก็ต้องจมอยู่คำนี้ตลอดไป
ก็เลยเปลี่ยนเป็นคำว่าเพราะอะไรเพราะเหตุใดถึงจะได้
ก็เลยต้อง เพราะเหตุใด ใช่ ไปข้างหน้า
ไปข้างหน้า
แล้วก็หาหาวิธีได้
หรือ หรือเพราะอะไรจะได้ทำให้แก้ตรงนี้ได้
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนความ เปลี่ยนคำพูดตรงนี้ขึ้นมา
แล้วก็ทำอย่างไรด้วย
ทำอย่างไรที่จะให้ไปให้
ค่ะ
ให้ ให้ลดความอ้วนได้ ไม่ได้กระทบนะครับ ไม่ได้กระทบ คือเพราะอะไรถึงจะทำให้มีเงินเข้ามาในกระเป๋าเยอะได้ เพราะอะไรพูดแล้วคนจะฟังอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วพอพอหลังจากที่เราเปลี่ยนพอเราเปลี่ยนคำถามปุ๊บเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไหมครับ
เปลี่ยนเยอะมากค่ะ
อืม
อืมเปลี่ยนยังไงครับ
ก็มีคนรักมากขึ้น
อืม
รักแล้วนี่หมายความว่าไม่ใช่แบบแฟนหรือแบบอะไร แต่เป็นแบบว่า เออเป็นแบบที่ที่เรา
คือมิตรภาพที่ดีเพื่อนร่วมงาน
มีมิตรภาพ มิตรภาพกัลยาณมิตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีมากขึ้น
ครับ
รู้สึกอบอุ่นขึ้น
แล้ว
อืม
ค่ะ
นอกจากเพื่อนแล้วอย่างอื่นนะครับเรื่องอื่นๆอืม
ก็มีเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะคะ
แบบ
เมื่อก่อนเขียนไม่เป็นเลย
ครับ
เขียนหนังสือไม่เป็นเลย
อืม
พอตอนหลังก็ค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละหน่อย
ครับ
ครับ
ก็แล้วก็พอตอนหลังก็เปลี่ยนเป็นจากคำลบอะค่ะ ก็แก้เป็นคำบวก
อืม
ใช้คำบวกมากขึ้น
ก็ทุกวันนี้ก็มีความสุขกับการใช้ชีวิต
มีความสุขมากๆค่ะ
ครับผม
<laughs>
ครับแล้วอาจารย์ครับ อ่าคำพูดลบๆ
เปลี่ยนไปยังไงบ้างอ่า
เปลี่ยนไปคือจากแต่ก่อนแล้วก็หลังจากที่เราเปลี่ยนคำพูดให้เป็นบวกแล้วเนี่ยชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงครับ
ชีวิต
ก็มีความสุขอะค่ะได้ทั้งตัวเองแล้วก็มอบให้คนอื่นด้วยนะคะ เปลี่ยนเป็นสร้างสรรค์ แล้วก็มีการบำบัดพยาบาลต่างๆเนี่ยสร้างกำลังใจให้กับคนไข้ได้มากขึ้นค่ะ
อืม
อืม คือถ้าไม่ระมัดระวังในการพูด แล้วพูดเป็นคำลบหลุดออกไปในพยาบาลเนี่ย เช่น เขาเป็นมะเร็ง แล้วก็ใช้คำพูดที่ไม่บวก
บอก อุ๊ยสงสัย
ต้องสร้างสรรค์ต้องให้มี
อีกไม่กี่
ไม่รอดแน่ๆเลย
พลัง
<laughs>
เราเราเกิดเกิดหลุดไปไงคือสมมติเกิดเราหลุดปากไปอุ๊ยอาการแบบนี้ไม่รอดแน่ๆเลยอ๋ออ๋อค่ะก็ก็ดีค่ะเดี๋ยวก็หาย
อ่า <laughs> อ่า
เดี๋ยวก็หายไปเลย
<laughs> อะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ
อย่างอย่างอย่างกรณีอย่างกรณีอย่างพี่ตุ้มเนี่ยครับสมมติในกรณีเนี่ยคนที่เขาไม่สบาย
ครับ อ่า ไม่สบาย
อย่างเคสพี่ตุ้มเนี่ยจะเจอใช้พลังคำพูดเยอะมากนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าทำงานบริการเรื่องพยาบาล
ครับ
อืม
คนที่อยู่ในในสภาวะตรงนั้นเนี่ยเขาจะเป็นลบอยู่แล้ว
เจ็บป่วย อืม
เขาเจ็บสภาวะอารมณ์คือเจ็บปวดทรมานสารพัดเลย
ตั้งคำถามว่าทำไม
แล้วเขาจะตั้งคำถามทำไมฉันป่วยทำไมฉันไม่หายสักทีอะไรเงี้ยครับจะเยอะมาก
ก็จะต้องเอามาใช้
ทีนี้ ถ้าพยาบาลหรือคุณหมอที่ไม่ได้เรียนเรื่องพลังคำพูดเนี่ย เครียดนะ แล้วบางทีก็หลุด
อืม
อืม
ไม่รู้ตัวเข้าไปหาคนไข้
ครับ
อ๋อใช่อย่างที่ผมเคยดูข่าวเวลาแบบอะไรนะหมอหมอเครียดหมอฆ่าตัวตายหรือ
อืม
เออเขาไม่เขาไม่ไม่ทราบว่าตัวเองเครียด
พยาบาล อะไรอย่างเงี้ยใช่หมอฆ่าลูกเมียตัวเองอะไรเงี้ย
ครับ มีสักเคสหนึ่งไหมครับที่แบบเรารู้สึกว่าได้ใช้พลังคำพูดกับเขาแล้วแบบเปลี่ยนเกิดการแบบ
มีข่าว
มีหลายเคสนะคะ
มหัศจรรย์เลย
มีหลายเคส
พูดแล้วก็เขาก็ดีขึ้นน่ะ
<laughs>
แล้วเขาก็มีพลังที่จะทำงานต่อไปหรือว่ามีความสุขขึ้นนะคะ
ครับเช่นตอนนั้นเขาเป็นอะไรอยู่ครับ
ค่ะ ก็มะเร็งพวกนี้เหมือนกัน
โรคมะเร็งเลย
เป็นมะเร็ง
ค่ะ
อา
ค่ะ
แล้วพูดอะไรยังไงบ้างครับแต่ละวันกับเขา
แล้วก็ ค่ะ ก็พูดให้กำลังใจ แล้วก็มีพลัง แล้วก็เปลี่ยนคำพูดที่ดีๆให้เขา ค่ะ
อืม
ทุกครั้งที่พูดเราก็คิดตลอด แล้วก็สร้างสรรค์
แล้วคือเขาเขาเป็นมะเร็ง
เปลี่ยน แล้วก็สร้างบรรยากาศ
เขาเป็นมะเร็งที่คืออันอันตรายไหมครับเป็นระยะสุดท้ายหรือว่ายังมีโอกาสรักษาหายได้
ทุกระยะละค่ะ มีที่เจอค่ะค่ะ
เพราะมีหลายเคส
อืมนี่คือคือ
มีหลาย
อ๋อ
เป็นผู้
เคส
อ๋อมีหลายเคส
เชี่ยวชาญเจอมาเยอะแล้วแต่ว่าคือแค่เรื่องยาก็รักษาไปนะ
ค่ะค่ะ
อืม
อืม
คีโมหรือยาอะไรก็ต้องรักษาไปแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องใจ
ใจ
ก็ต้อง
ก็ใช้
ใช่
ดูแลด้วยพยาบาลต้องดูแลด้วยมิน่าบางที่ก็มีพยาบาลที่อารมณ์ฉุนเฉียวรุนแรง
คำพูดรักษา
<chuckles> ทำไม
เยอะ <laughs> พอสมควร
ทำไมคนไข้ก็รู้สึกไม่อยากไปโรงพยาบาลนี้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเจอเรื่องลบๆจากคนไข้มาเยอะเราเลยต้องเข้าใจพยาบาลด้วยนะว่าเขาก็เจอเรื่องลบแต่ว่าถ้าเรียนเรื่องนี้พยาบาลก็
เอาออกไปหมดเลย เคลียร์ใหม่
พลิกลบเป็นบวกให้ตัวเองได้ด้วยไม่พอตัวเองมีความสุขก็ส่งความสุขได้
ใช่
อุ๊ยถ้า
ใช่
ใช่ใช่
เป็นอย่างนั้นนะผมอยากให้พยาบาลมาเรียนคอร์สของอาจารย์ให้หมดเลย
ทุกโรงพยาบาล
<laughs> คือ
เพราะเพราะเวลาผมไม่สบาย
เลยใช่ไหม ครับ
ไปหาหมอนะปวดท้องปุ๊บไปหาหมออ่าไปหาต้องไปหาพยาบาลก่อนใช่ไหมพยาบาลบอกเป็นไรไปทำบัตรก่อนไปทำบัตร
ใช่ใช่ <laughs>
โอ้โหคนปวดท้องจะแย่ไม่สบายจะเดินจะไม่ไหวอยู่แล้วให้ไปทำบัตร
คือบอกดีๆก็ได้รู้ว่าไปทำบัตรใช่ไหมครับเป็นอะไรบ้างเจ็บป่วยมากไหม
อ่าใช่ใช่
เออ
เออ
เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะเดี๋ยวอีกสักครู่ไปทำบัตรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อย่างเงี้ยอย่างกรณีนะ เป็นไงบ้างเจ็บป่วยมากไหม
คือ
เขาเขาก็จะเจ็บจนเพราะเราพูดไง เห็นไหม
<laughs> อันนี้
อ
เห็นไหม
ก็ลบเหรอครับอา
าใช่
ใช่แล้ว
จารย์ อันนี้ไม่รู้ตัวเลยครับเนี่ย
โอ้ นี่ไงนี่ไงคือทั้งหมดเลยทุกจุดเลยครับ
ใช่
แล้วมันต้องพูดยังไงอาจารย์
อ่ะเป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกเป็นยังไงบ้าง เป็นกลางก่อนแล้วจากลบมาเป็นกลางเพราะเขาปวดเออมันจะมีเลเวล
เป็นกลาง อ๋อที่อาจารย์บอกว่าต้องปรับระดับจาก
สี่ขั้น
ลบมาเป็นกลางก่อนทุกอย่างต้องเป็นกลางให้หมด
กลางใช่ แล้วก็ขยับ
อืมแสดงว่าต้องรู้ว่าไอ้กลางๆคือคำว่าอะไรครับ
ถูกต้อง
ต้องมีเหมือนกับสูตรก่อนสูตรคำพูดว่ากลางๆคืออะไร
ใช่ แล้วก็สภาวะลบอีกประมาณ เจ็ดแปด ขั้นตอน
แล้วก็ค่อยมาบวกอือหือ
Key Secret
รู้สึกมึนหัวเลยทีเดียว
แล้วบางที บางทีเราก็สามารถพูดกับคนนี้
ครับ
ไปหาคนได้
พูดกับคนนี้แล้วคนนั้นหาย
สมมติว่าคุณลูกไม่สบายใช่ไหมครับ
อ่า
คุณแม่พามาพูดกับคุณแม่นี่แหละ แต่คุณลูกฟัง
อ๋อ
ก็นี่ครับคือเทคนิคเหมือนกัน
ครับ
สองท่านนี้เป็นตัวอย่างที่คนละขั้วเลยนะครับ
อืม
เจอคนน้อยที่สุด กับเจอคนมากที่สุด
ครับ
บรรณารักษ์ห้องสมุดอยู่กับตัวเอง
<laughs> ครับ
พูดกับตัวเองเยอะมาก
อ่า
เก็บกดเยอะโดยไม่รู้ตัว
ครับ คุยกับหนังสือ
เครียดไม่รู้ตัวเพราะเจอคนเยอะ
<laughs> มานั่งเลยครับ อ่า
ไม่รู้ตัวเองว่าเครียด
อยู่คนเดียวก็เครียดอยู่กับหลายๆคนก็เครียด
ใช่นี่ตัวอย่างที่ชัดเจนจากสองขั้วครับ
ครับผมดีเลยครับทีนี้เราอยากจะมาพูดคุยกันว่า ในเดือนสิงหาคมนะครับที่กำลังจะมีการเรียนการสอนในหัวข้อของพลังแห่งการสื่อสารมีด้วยกันสามวันนะครับแต่ละวันก็จะสอนตั้งแต่ขั้นต้นนะครับขั้นต้นเป็นอะไรนะครับในเรื่องของ
ครับ ขั้นต้นเป็น
พลังคำพูด
พลังคำพูด
หนึ่งวัน
ครับ
นะครับคอร์สนี้ก็ สามพัน บาทสอนในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับคอร์สที่สอง
ครับ วันที่สองวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมครับ
อันนี้เป็นในเรื่องของ The Key of Secret
ของ คี ครับผม
อยากจะพูดให้แล้วประสบความสำเร็จนะครับ
พูดให้ประสบความสำเร็จพูดให้ความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิต
ครับก็
ครับผมและวันสุดท้ายเป็นเรียกว่าเป็นจุดที่พีคที่สุดเป็นสุดยอดเลย
ครับผม การสื่อสารแบบมีคุณภาพคือวันที่
ครับ คือวันที่ ยี่สิบแปดสิงหาคม
ครับ
สองห้าห้าเก้า ครับ
แต่ละคอร์สตั้งแต่หนึ่ง สอง สามก็คอร์สละ สามพัน บาทรวมกันแล้วก็
ครับผม
เก้าพัน บาท
ครับ
นะครับแต่ถ้าหากคุณสมัครผ่านรายการนะครับหรือติดต่อตามรายละเอียดตามนี้นะครับอยู่ในช่วงโปรโมชั่นพิเศษนะครับสมัครหนึ่งคอร์สก็ สามพัน บาทแต่หากสมัครสองคอร์สหนึ่งกับสองนะครับลดทันทีนะครับเหลือ ห้าพัน บาทนะครับแต่หากสมัครสามคอร์สพร้อมกันนะครับจาก เก้าพัน บาทก็ลดเหลือเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับติดต่อตามรายละเอียดนี้เลยนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะครับแล้วก็อาจารย์ไกรณพงศ์วิภพบวรวงศ์มากๆนะครับที่ให้เกียรติมาถ่ายทอดในเรื่องของพลังคำพูดนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์อมรานะครับแล้วก็อาจารย์นันนภัฒน์นะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับ The Team ปรับโหมดโจทย์ชีวิตจากวันนี้ขอลาไปก่อนอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ